ความจริงเนี่ย ตา ตาก็ไม่ใช่ของเราตาก็ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นรูปที่เห็นเนี่ยรูปที่เราเห็นเนี่ย ก็ไม่ใช่ของเราด้วยและก็ไม่ใช่ของใครด้วย มันเป็นธาตุ อ่า ในขณะที่หู ได้ยินเสียงเราคิดว่าหูเป็นของเรา เสียงเป็นของเราเสียงเป็นของคนอื่นหูเป็นของคนอื่นไม่ใช่ มันเป็นธาตุ ในขณะที่จมูกได้กลิ่น เราคิดว่าจมูกเป็นของเรากลิ่นเป็นของเรากลิ่นเป็นของเขาอ่ะ กลิ่นหอม เราก็ชอบกลิ่นหมาเน่ากลิ่นอุจจาระเราก็ไม่ชอบ ในขณะที่กายสัมผัส กับเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเนี่ยเราก็คิดว่ากายเป็นของเรา เย็นร้อนอ่อนแข็งก็เป็นของเราความจริงมันไม่ใช่ มันเป็นธาตุเขาเรียกว่าธาตุรู้ ในขณะที่ใจเนี่ย นึกคิด สัตว์มันยึดว่าใจมันเป็นของของมัน แล้วอารมณ์ที่มันไม่นึกคิดเนี่ยสัตว์มันคิดว่าอารมณ์นั้นก็เป็นของมันความจริงแล้วไม่ใช่ วิญญาณนี้คือธาตุรู้ ส่วนธรรมารมณ์นี่คือธาตุที่ถูกรู้ รู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับเนี่ย เนี่ยธรรมชาติของของวิญญาณคือรับรู้แล้วก็ดับรับรู้แล้วก็ดับ ไอ้ตัววิญญาณนี่คือไม่ดีไม่เลวคือรู้อย่างเดียว มันทำหน้าที่รู้รู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับ ไอ้ส่วนที่ว่า รู้ว่าดีว่าชั่วว่าเลว หรือว่าประเสริฐนั่นน่ะ มันอยู่ที่ตัวสังขารอันนี้ฮะมันทำหน้าที่แยกจากกัน นี่แหละให้เราพิจารณาโดยความเป็นธาตุ อันนี้พระเจ้าบอกว่าไงให้เราพิจารณาโดยความเป็นอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยมันก็เป็นอายตนะกระทบกันกระทบกันแล้วก็ดับกระทบแล้วก็ดับ ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตน นะตากระทบรูปแล้วก็ดับหูกระทบเสียงแล้วก็ดับ จมูกกระทบกลิ่นแล้วก็ดับลิ้นกระทบรสแล้วก็ดับกายกระทบกับสัมผัสเย็นร้อนแข็งหย่อนตึงแล้วก็ดับใจนึกคิดกับอารมณ์ต่างๆแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไม่มีอะไรตั้งอยู่ สุขก็ตั้งอยู่ได้ไม่นานทุกข์ก็ตั้งอยู่ได้ไม่นานอุเบกขาก็ตั้งอยู่ได้ไม่นานมันสลับกัน อย่าสุขบ้างอย่าทุกข์บ้างเฉยๆบ้างสลับกันเงี้ยทั้งวันทั้งคืนนะทั้งวันทั้งคืน อ่าอย่างเงี้ย พิจารณาด้วยความเป็นอายตนะ และประการสุดท้ายเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราพิจารณาด้วยความเป็น อิทัปปัจจยตา พิจารณาด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาท ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันตกอยู่ใน กฎอิทัปปัจจยตาก็คือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมมีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับนี่คือกฎอิทัปปัจจยตา ไม่มีอะไรพ้นมาจากกฎสี่ข้อนี้ได้ เอายกตัวอย่างนะครับว่าทำไมมีคนตาย เพราะมีการเกิดจึงมีคนตาย ฉะนั้นถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญ มีกลางคืนมีกลางวันมีดีมีชั่ว มีดำมีขาว นี่ฮะโลกเราเป็นอย่างนั้นนะฮะ นี่คือกฎอิทัปปัจจยตา คือไม่พ้นจากสี่บรรทัดนี้ได้ พระเจ้าบอกให้เราใคร่ครวญสี่บรรทัดนี้ก่อนตายเนี่ย เราจะไม่ได้บรรลุเป็น พระอรหันต์หรือได้บรรลุเป็นพระอนาคามีนะ คราวนี้สิ่งนี้มีสิ่งนี้มี สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีคืออะไรล่ะก็คือ ปฏิจจสมุปบาทนี่ฮะ ปฏิจจสมุปบาทก็คือ การอาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้น เพราะมี อวิชชาเป็นปัจจัย จึง